สวัสดีครับพบกับเบิร์ตโตโยต้านะครับวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเบิร์ตจะพามาดูนะครับเจ้า Fortuner นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Leader G นะครับตัว 1.3 ล้านนิดๆนะครับจุด3ล้านกว่านะครับแต่งเป็นตัว GR Sport นะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้นะครับเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้แต่งเหมือนตัวล้านเก้าก็คือตัว GR Sport นะครับแต่ว่าตัวนี้เรามีการเลือกเพิ่มเติมนะครับอย่างที่เราดูรอบรถแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้นะครับเราดูชิ้นใหญ่ๆเลยก็คือชิ้นหน้านะครับชิ้นนี้ นะครับเป็นชิ้นกันชนหน้านะครับตัวนี้มีการทำนะครับให้เป็นตัวเหมือน GR Sport นะครับอันนี้เป็น part แท้นะครับโดยนะครับจะสามารถเลือกนะครับตัว เขี้ยวข้างหน้าได้นะครับว่าจะเป็นสีดำนะครับหรือสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้แล้วแต่ที่ท่านที่ชอบนะครับชอบแบบไหนบอกไปได้นะครับอันนี้ระบุสเปคได้นะครับตัวนี้สวยงามนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นตัวก้างปลาตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับการตกแต่งไม่ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าสามารถเลือกนะครับเป็นเซตนะครับรวมไปในราคารถได้เลยก็ได้นะครับหรือเป็นการชำระเพิ่มเติมก็ได้นะครับประหยัดตังค์ไปหลายแสนเลยนะครับตัวนี้โลโก้แก้วข้างหน้านะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับคันนี้มีการเพิ่มเติมนะครับใส่กล้องนะครับช่วยจอดด้านหน้าเขาด้วยนะครับเป็นสเปคที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับมีกดปุ่มดูกล้องช่วยจอดด้านหน้าได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่ชินนะครับในการขับขี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับตรงนี้นะครับรถนะฮะจะมีเซ็นเซอร์หน้า2จุดนะครับผมซ้ายขวานะครับมีสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ ล้อตัวนี้เป็นขอบ18นิ้วนะครับตัวนี้นุ่มนวลนะครับ ดีเลยนะครับลายเดียวกันกับตัว Legender ขอบ20แต่ตัวนี้นะครับข้อดีคือหน้ายางนะครับตัวนี้แก้มยางนะครับนุ่มนะครับเจอถนนเมืองไทยนี้สบายเลยรวมถึงยาง18ราคาไม่สูงด้วยนะครับตัวนี้มากับรถเป็น Bridgestone เลยนะครับตัวนี้นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับตรงนี้เพิ่มเติมก็มาก็มีเรื่องของการนะครับใส่เบ้ามือจับนะครับตัวนี้เป็นลายคาร์บอนนะครับเพื่อกันรอยด้วยนะครับเปลี่ยนมือจับประตูนะครับจากโครเมียมเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ฟิล์มติดตั้งแล้วรอบคันนะครับ80บานหน้า 60% นะครับรวมถึงกันสาดตัวนี้นะครับลืมบอกจุดสำคัญนี้มีการ wrap หลังคาดำนะครับตัวนี้จดลงเล่มให้ด้วยนะครับ wrap หลังคาดำสวยงามนะครับขาวมุกหลังคาดำตัวนี้เป็นมุกใหม่นะครับเป็นรหัสมุกจะสว่างกว่าเดิมนะครับเราดูด้านในกันบ้างนะครับด้านในนะครับตรงนี้ สวยงามสีนะครับคุมโทนนะครับเรียบหรูนะครับกล้องบันทึกหน้ารถติดตั้งเรียบร้อยนะครับด้านบนนะครับ สวยสุดๆนะครับตัวนี้ถุงลมนิรภัย7ใบนะครับแอร์3โซนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะรถขับได้3โหมดนะครับ Eco Power Normal นะครับเกียร์นะครับสามารถเล่น manual ได้ด้วยนะครับมาครบจัดเต็มนะครับเกียร์สามารถเล่นได้ทั้งหมด3รูปแบบนะครับด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับ นี่นะฮะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเป็นออโต้นะครับจัดมาเต็มนะครับจัดหนักจัดเต็มแอร์ด้านหลังสามารถเปิดได้เลยด้วยนะครับ เปิดได้เลยนะครับดูด้านในนะครับกว้างขวางมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะฮะ ด้านหลังจะมีการติดตั้งนะครับตัวประตูไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มเติมมาเป็น accessory ก็คือที่เพิ่มเติมเป็นสเปคเข้าไปนะครับผมด้านในนะครับ สวยงามนะครับ กันชนท้ายนะครับกันรอยท้ายตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือตัวนี้สวยมากนะครับก็คือกันรอยได้ด้วยก็คือสเปคต่างๆเนี่ยสามารถบวกไปที่ราคารถได้เลยนะครับหรือชำระเพิ่มเติมได้ถ้าสมมติกรณีลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมมีงบแยกออกมานะครับ ชิ้นท้ายนะครับ GR Sport นะครับไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับผม จ่าย1.3 ล้านกว่านะครับจ่าย1.3 ล้านกว่าบวกออปชั่นเข้าไปก็ได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อยากได้นะครับหรือถ้าท่านบางท่านที่อยากใช้เงินออกรถน้อยที่สุดนะครับก็จะส่งอยู่ประมาณ 20,000นะครับ20,000 นิดๆแล้วแต่ว่าต้องการดาวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสมมติเราดาวเยอะนะครับค่างวดก็จะลดหลั่นกันไปลงไปนะครับหรือว่าถ้าต้องการส่งแบบโปรแกรมสบายดีก็จะทำให้ค่างวดนะครับส่งสบายๆด้วยนะครับมีหลากหลายรูปแบบการส่งนะครับดูด้านนี้เลยนะครับด้านใน สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เรื่องของจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมี T-Connect นะครับเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับคุ้มค่านะครับเบิร์ดขายไปหลายคันแล้วนะครับคืออยากได้หน้าตาความหล่อเหลานะครับความเท่นะครับเหมือนตัว GR Sport 1.9 ล้านนะครับแต่ไม่ได้อยากได้เครื่อง 2008 ไม่ได้อยากได้ 4 wheel นะครับอยากได้เครื่อง 2004 เพราะมันแรงอยู่แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ maintenance ไม่ต้องดูแลเรื่องของตัว 4 wheel ด้วยนะครับพวกน้ำมันเฟืองท้ายเราก็ไม่ต้องดูนะครับ ตัวนี้เลย1.3 ล้านกว่านะครับอยากจะบวกอะไรก็รวมไปจากรถได้นะครับผมสนใจนะครับติดต่อนะครับเบิร์ดนะครับ0619399796นะครับผมเบิร์ดโตโยต้านะครับหรือทางเพจนะครับเดี๋ยวเบิร์ดจะลงทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับถ้าด่วนนะครับเน้นโทรเลยนะครับ inbox บางทีไม่แจ้งเตือนนะเดี๋ยวไมเบิร์ดเช็คให้บ่อยๆนะครับอยากได้ตรงไหนนะครับชอบตรงไหนนะครับมีรถคันเดิมนะครับสนใจเปลี่ยนรับดูให้ทุกยี่ห้อนะครับมีค่างวดอยู่นะครับก็มาดูได้ส่วนต่างก็มาเป็นราคารถได้นะครับสงสัยตรงไหนนะครับต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่แน่ใจเรื่องของสินเชื่อนะครับหรือว่าไม่แน่ใจในเรื่องของมีรายจ่ายเยอะแล้วนะครับมีส่งหลายคันอยู่อยากส่งอีกได้ไหมนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถนะครับปรึกษาเบิร์ดได้นะครับผมยินดีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเบิร์ดจะเสร็จคันนี้ปุ๊บเดี๋ยวเบิร์ดจะพาไปดูคันข้างบนโชว์รูมด้วยนะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะฮะถัดจากนี้นะครับผมไงคลิปนี้เบิร์ดขอบคุณมากไงฝากเบิร์ดโตต้าไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ